各位对学中文感兴趣或者想要学泰文，大家好，这里是 Suppa Xinzhen 频道。 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนที่สนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกลาง หรือว่าคนที่ใช้ภาษาจีนกลางแล้วอยากจะเรียนภาษาไทยไปด้วยกัน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Suppa Xinzhen นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนค่ะ กุ๊กชื่อนางสาวสุภรัฐาวิวัฒนสรานรม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาจีน เกียรตินิยมอันดับ 2 ค่ะ ก็สำหรับชื่อช่องนะคะ Suppa Xinzhen ก็มาจากชื่อภาษาไทยของกุ๊กสุภรัฐา บวกกับชื่อภาษาจีน 我的中文名字是李新珍 ก็เลยรวมกันเป็น Suppa Xinzhen ค่ะ เพื่อนๆ อยากที่จะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไร สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้นะคะ หรือว่าจะไปฝากข้อความเอาไว้ในเพจ Facebook ว่า เรียนภาษาจีนกลางกับ Suppa Xinzhen ก็ได้ค่ะ แล้วเรามาเรียนภาษาจีนไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。